วาเลนไทน์ลัช 9 วัน 23 ชั่วโมง สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับ เล่นแบบไม่ได้อัดมาหลายวัน วันนี้บันทึกเกม อัดเกมหน่อยดีกว่านะ เอามาลงช่องหน่อย ก็มีกิจกรรม วาเลนไทน์นะครับมา เป็นคล้ายๆกับ กิจกรรมกวาดล้างอะ ไปไล่จัดการซอมบี้นะครับ แต่รอบนี้เนี่ย แมปต่างๆก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะแบตเตอรี่ควอนตัมให้ไปเก็บด้วยนะครับ กิจกรรม <laughs> ควอนตัมกลับมาอีกแล้วนะ คือกิจกรรมที่ใช้เล่นกับเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้แมวรอบนี้ก็อย่าพลาดนะ ของผมเฉยๆมากเลย ผมว่าเดี๋ยวมันต้องเอามาขายแน่ครับ มีคนมายืนเต็มบ้านอีกแล้วอ่ะ นี่ก็ มาคุยกับหน่วยปฏิบัติการก่อนนะครับ คุยกับนักสืบ เสียงเรียกของหัวใจ โอ้โห โรแมนติก ส่วนคนนี้ก็เป็นหน่วยปฏิบัติการนะครับ ทีนี้เราจะเข้าห้องโถงแล้วก็มาเข้าที่บ้านได้แล้ว อ๋อ แล้วก็ที่เห็นหิมะตกที่บ้านผมนะ ผม เขาเรียกอะไรอะ ใช้ ไอเนี่ย ที่ <laughs> ชิปหิมะครับ เนี่ยแท่นตรงเนี้ย เขาเรียกแท่นอะไร สถานีควบคุมสภาพอากาศ ไปแลกมาตอนนี้ก็เลยจนเลยนะครับ จีโนมจนเลยเหลือ800กว่า เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ มันสวยดีนะ มีหิมะตก นะครับ แม้ว่าประเทศเราตอนนี้จะไม่มี จะอากาศสวนทางกับในเกมก็ตามนะ ดูดิหิมะตกสวยนะครับ มันมีชิปอีกอันหนึ่งนะ ชิปที่ตอนแรกได้มามันเป็นชิปอากาศอะไรสักอย่าง อยากให้มีฝนตก แล้วก็รอบนี้มี มอเตอร์ไซค์ที่พังแล้วให้แลกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำไม่ได้แล้วก็เอามาตั้งโชว์ละ ไม่ทุบไม่เจาะไม่เจียออกละ เอามาตั้งโชว์ว่าเราครั้งหนึ่งเราเคยร่วมกิจกรรมดีกว่า เหมือนก้อนน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายอันเนี้ยนะ ตั้งโชว์ไว้อย่างเดียวพอครับ โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึง ก็เดี๋ยวผมจะไปทำกิจกรรม เสียงเรียกของหัวใจนะ ไปแบบเบาๆก่อนก็คือเดี๋ยวจะไปที่โมเตลร้าง ไปดูซิว่ามันแจกอะไรบ้าง ขอจัดการของแป๊บนึงนะครับ โมเตลร้างมันใช้พลั่วไหมไม่ได้ใช้เนาะ เดี๋ยวขอตอบคำถามก่อนนะ เพราะว่าคำถามนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยว่า คือมือใหม่ส่วนใหญ่จะประสบปัญหามอเตอร์ไซค์หายใช่ไหม การที่มอเตอร์ไซค์หายเนี่ยแสดงว่า 1 น้ำมันหมด 2 ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ เกจพลังชีวิตของมอเตอร์ไซค์อะเขาเรียกอะไรอะไอเกจสีเขียวๆเนี่ยข้างบนเนี่ย มันหมดไง คือเราต้องมาซ่อมแซมมันนะ ทีนี้การที่จะเรียกมันกลับมาได้เนี่ยต้องสร้างอู่รถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังสร้างอู่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เนี่ย ก็ต้องเก็บเลเวลไปก่อนนะครับทำ quest เนื้อเรื่องทางด้านซ้ายมือเห็นปะรวมพลปาร์ตี้อะไรพวกเนี้ย เห็นไหมครับ เลื่อนลงไปข้างล่างอ่ะมันจะมี quest บอกอยู่ ก็ทำ quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะปลดล็อกให้เรา สามารถ craft อู่รถมอเตอร์ไซค์ได้นะ ก็สร้างเลเวลไปเรื่อย อัพเลเวลไปเรื่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปโมเตลล่างกันดีกว่า อุ๊ย map ฟาร์มนี่คือเป็น map สีแดงเหรอ โรงงานก็ได้นี่หว่า ไปทำ quest การปล้น เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปทำเดี๋ยว เคลียร์ก่อน ผมเอาไปงานแฟร์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวงานแฟร์ต้องทำอีก ครึ่งมัน กิจกรรมมันซ้ำซ้อนกันเหลือเกินเนี่ยเห็นไหม มีห้องโถง มีงานแฟร์ งานแฟร์ก็ต้องทำ จะได้ไปเลเวลอื่นนาที อยู่แต่เลเวล1นะครับ แล้วมีกิจกรรมเรียกร้องของหัวใจ เสียงร้องของหัวใจอันนี้ก็คือมันเพิ่งมาครั้งแรกนะ เพิ่งมาปีนี้ครับ เผื่อใครไม่ทราบ อ้าวซูซี่ ซูซี่มายืนอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อเดี๋ยวนี้มี มายืนรอบ map แล้วเหรอ มีปรับใหม่นะ ปกติจะจอดรถมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าบ้าน อันนี้คือมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ ดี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  ซูซี่เริ่ม ไม่กลัวซอมบี้แล้วนะ เริ่มเดินรอบ map แล้วนะ นี่ฟาดไปเลยครับ ค้นหาแบตเตอรี่ควอนตัม อ๋อ มี quest ด้วย ชาร์จไฟ ค้นหาแบตเตอรี่ไฟ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห นกร้อง <laughs> แบตเตอรี่ควอนตัมของผมมี 14 ก้อนเหรอ อ๋อ มันดึงมาจากครั้งที่แล้วด้วย ครั้งที่แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน อย่างที่บอกครับ ผมไม่ได้เล่นกับ คือถ้าเล่นกับเพื่อนๆ หรือพี่ๆในแคนก็ดีนะ ใช่ แต่ผมเกรงใจไง กลัวไปลากเขามาตุยด้วย เดี๋ยวเราจะลองเล่นเดี่ยวดู เดี๋ยวหาเวลาก่อน เพราะว่าถ้าจะเล่นกับพี่ๆเขาต้องเล่นประมาณช่วงทุ่มกว่าๆ ช่วงนี้ก็ ทุ่มกว่าๆที่ทำงานแบบ รัวๆครับ เคลียร์งานแบบรัวๆ เอ้า มา ซีซั่นที่ 86 แล้วเหรอ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ ไม่ค่อยได้เติมตรงนี้ไงเลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่าเก็บแต้มฤดูกาลบ่อยนะ เพราะว่า พยายามจะเปิดกล่องให้ได้ครับ ไปลุย ชั้นล่างตรงนี้ เห็นว่าเคยมีน้องบอกว่า สามารถลงกันได้แล้วถ้ามีทักษะนักย่องเบานะครับ แต่ว่า จะยังไม่เจอตะปูสกรูหรือตะปูเกลียวอ่ะ จะเจอก็ต่อเมื่อมี quest ถิ่นฐานให้ตามหาราเชลนะครับก็ถ้าลงได้ก็ดี ลงได้ก็จะได้เก็บ แต้มฤดูกาลเพิ่มได้ด้วยแล้วก็ฟาร์มของข้างล่างได้ด้วย เห็นไหมมันปรับใหม่พอมันปรับใหม่แล้วมันไม่เหมือนอันเก่าที่ผมทำคลิปไว้ไง จะให้เล่นใหม่ก็โอ้โหกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้3 ปีนะจ๊ะ3 ปีเลยนะ <laughs> ของเต็ม แต่ถ้าเล่นแบบเพลินๆก็เล่นได้นะสนุกดีเกมนี้ แต่เราต้องแบ่งเวลาไปเล่นเกมอื่นบ้างไง กับทำงานด้วยไง <laughs> ทำ ช่วงนี้แทบจะไม่ค่อยมีเวลาเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเห็นหลายคนถามอยู่ว่าหายไปไหน <laughs> ไม่ได้หายไปไหนนะ แค่แบบไม่ได้อัดคลิปเฉยๆแต่ว่าเล่นเล่นเรื่อยๆนี่แหละ บางที เล่นจบแล้วเอ้าลืมกดบันทึกคลิปเนี่ยแต่เมื่อกี้เช็คแล้วนะว่าบันทึกคลิปอยู่ ก็น่าจะได้เห็นคลิปในวันนี้แหละ โอเคไม่มีตัวตะเข็บโผล่มาข้างล่าง เนี่ยตะปูเกลียวเนี่ย ช่วงแรกๆต้องมาเอาที่นี่นะครับ ช่วงหลังเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเดี๋ยวไปเอาที่ถิ่นฐานได้ เดี๋ยวเราไปลุยด้านบนดีกว่า ฟึบ ในโมเตลล้างผมว่ามันต้องอยู่ข้างบนนี่แหละไอ ค้นหาแบตเตอรี่ควอนตัม ต้องอยู่ห้องที่ลึกที่สุดด้วยนะเดานะ เพราะส่วนใหญ่มันจะให้อยู่ในห้องที่ลึกที่สุด เอาของที่ ช่วงนี้ไม่ค่อยไปได้อัพ การอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์นะครับอย่างของผมเนี่ยมันได้ครบ10ช่องแล้วใช่ไหม คือตอนนี้ผมเลเวลประมาณ80มั้งมอเตอร์ไซค์อ่ะ ใช่ก็คือต้องอัพไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะสุ่มทักษะของรถมอเตอร์ไซค์มาให้อะไปอัพที่ปั๊มน้ำมัน ของผมโชคดีหน่อยที่แบบ ไอกระเป๋า รถมอเตอร์ไซค์มันเพิ่มมาแบบ ช่วงที่เลเวล ไม่สูงมาก ต้องบอกอย่างนี้ ก็เลยมีช่องเก็บเยอะขึ้นไวหน่อย เอาไหนดีเนี่ย เอามีดดีกว่า มีดโต้แล้วกัน ถ่านเดี๋ยวไปเผาใหม่ไม่เป็นไร เราต้องหาเวลาไปฟาร์มไม้ด้วยครับ เอาไม้มาเผาเป็นถ่าน เชื้อเพลิงที่ดีที่สุดตอนนี้จะเป็นถ่านดินเลนนะครับ แต่ต้องไปขุดที่ป่าหนองน้ำ ซึ่งมันก็ต้องเดินทางโดยใช้รถ ATV นะ แล้วรถ ATV ผมใช้เวลาค้าประมาณ2ปี <laughs> คุณพระ คือที่หายากมันคือกระปุกเกียร์ แต่เดี๋ยวนี้มันหาไม่ยากแล้วนะ เพราะว่าอีเวนต์ต่างๆ มันก็มีกระปุกเกียร์ มันก็มีกระปุกเกียร์ให้แลกนะครับ ของผมส่วนใหญ่ก็ไปปั่นสล็อตมานะ ในเกม กว่าจะได้ที กว่าจะแจ็คพอตที โอ้โห น้ำตาแทบกระเด็น นางกรีดร้องนะครับตัวนี้ อย่าไปอยู่ในวงมันนะ เดี๋ยวหูอื้อ หูอื้อแล้วจะถูกสตันครับ พอถูกสตันมันก็จะเดินมาตบเราได้ ต้องระวัง ของเต็มเลย ผ้าหนาไม่เก็บครับ ที่บ้านมีเยอะ เดี๋ยวใกล้หมดค่อยเก็บ วิหมวกพังละ ไม่ได้คราฟมีด มาไอไม่ได้คราฟดาบมาเชเต้มาเยอะไง เอามีดใช้ไปหมดก่อนแล้วกัน เคลียร์ของให้มันหมดไป เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ไง แบตเตอรี่ควอนตัมอยู่ตรงนี้นะ หัวมุด <laughs> หัวมุดอยู่ในโซฟา เอ้ย ทอง ผมกำลังลังเลอยู่ครับว่าผมจะเก็บทองดีไหม เพราะว่าเหมือนเคยเห็นแวบๆในกลุ่มของต่างประเทศ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบของปลอมหรือของจริงไง คือทองอาจจะสามารถแลกเป็นเหรียญทองได้ในเกมนะ แต่คือเราต้องเข้าใจว่าบางทีมันก็มีคนที่เขาทำออกมาแล้วแบบหลอกเราอะ อย่างเฮลิคอปเตอร์เงี้ย ก็มีคนที่ทำมาหลอกเราเหมือนกัน ก็เลยไม่แน่ใจไงว่าแบบสรุปแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือมันโกหกอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นก็ของบางอย่างเราเก็บไว้ก่อนก็ดี เฮ้ย ซอมบี้โผล่มา ไปนี่ ไม่ต้องหลบแล้ว ผมเอาไปงานแฟร์มาฟาดด้วยนะ เก็บแต้มงานแฟร์ไปด้วยครับ ไม่รู้ว่าได้แต้ม2เท่าด้วยไหมอันนี้ แต่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวงานแฟร์ต้องไปเล่นด้วย อย่างที่บอกนะ เราจะพยายามไปให้ไปเลเวลอื่นด้วยไง สปริง เสื้อพังโอเค มีไหม มีของตรงนี้หน่อยนี่ เตา น่าจะได้ไก่ย่าง ไม่ได้เว้ย <laughs> ได้เศษฟืนเศษไม้กับถ่าน โอเคหมดแล้ว เดินทางกลับบ้านครับ ดูซิว่ามันจะมีของอะไรให้เราแลกบ้างนะครับ สำหรับ กิจกรรมเสียงเรียกของหัวใจ มันคือกิจกรรมวาเลนไทน์อะทุกคน วาเลนไทน์จบแล้วก็น่าจะเป็นกิจกรรมตรุษจีนต่อ เหมือนมาแก้ขัดเฉยๆอะผมว่านะ โอเค เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ดูสิ เยี่ยมเลย ลูกค้าถูกใจอะไรถูกใจอะไรวะ อ่ะ แล้วแลกกับใครอะ อ๋อ ได้แลก เอาแต้มมาแลกดอกกุหลาบเหรอ แล้วก็เอากุหลาบไปแลกกับของใช่ไหม อื้อหือ ดู จะต้องเติมอีกแล้วเหรอ ขอดูก่อนว่าของรางวัลเป็นอะไรนะครับ <laughs> แล้วมือคือเป็นรูปมือหัวใจ ทำท่าหัวใจ อันนี้แผงขายของวาเลนไทน์จีโนทั้งนั้นเลย เอาแล้วอีกอันหนึ่งอะ มันน่าจะมี2แผงปะ อันนี้ของธรรมดา เฮ้ยแต่มันมีรีด้วยนะ คนนี้ อ๋อ นี่ไง โอ้ มีแฮนด์มอเตอร์ไซค์ มี ดนตรี โอเค ทุกคนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเรามาว่ากันใหม่นะ ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาตายอะไร อ๋อ ห้องโถง ห้องโถง ไปลุยกับหน่วยปฏิบัติการนะครับ มีฆ่าซอมบี้แล้วเพิ่มระดับด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากัน แมว เลี้ยงแมวเหรอ ไม่ดีกว่า โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย